เคยรู้สึกกันไหมครับว่าบางทีโลกภายนอกมันก็กดดันเราซะเหลือเกิน และคำถามก็คือ เราจะจัดการกับพลังงานข้างในตัวเองยังไงดีล่ะ วันนี้เราจะมาสำรวจศาสตร์ที่เรียกว่า Vibe Mastery กันครับ ว่าเรื่องวิธีการออกแบบพลังงานข้างใน เพื่อสร้างชีวิตที่มันมั่นคง แล้วก็เบาสบายจากข้างในจริง โห ประโยคนี้ผมว่ามันน่าจะโดนใจใครหลายคนเลยนะครับ คือเรามักได้ยินคำว่าสู้ๆนะ กันอยู่ตลอดเวลา แต่กลับไม่ค่อยมีใครมาสอนเราแบบจริง ๆ จังๆ ว่า แล้วไอ้ความแข็งแกร่งจากข้างในเนี่ย เราจะสร้างมันขึ้นมาได้ยังไง และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ คือในยุคที่ข้อมูลข่าวสารมันถาโถมเข้ามาแบบไม่หยุดพักเลยเนี่ย การบอกตัวเองง่าย ๆ ว่าเอาน่าคิดบวกเข้าไว้อย่างเดียวอ่ะ มันอาจจะไม่พอรับมือกับทุกอย่างไหวแล้วล่ะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมวิธีคิดแบบเดิมๆ ถึงอาจจะไม่ใช่คำตอบสำหรับทุกอย่างเสมอไป อ่า ความรู้สึกนี้เลยครับ ที่ว่าเราก็พยายามคิดบวกอยู่นะ แต่ทำไมทำไมมันยังรู้สึกเหมือนพลังงานจะหมด เหมือนแบตมันอ่อนลงเรื่อยๆ ความรู้สึกแบบนี้แหละครับ ที่มันกำลังสะท้อนให้เห็นว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันลึกกว่านั้น ที่เรายังไม่ได้ลงไปจัดการกับมัน แล้ว Vibes Mastery ที่ว่าเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ บอกก่อนเลยว่ามันไม่ใช่แค่เทรนด์ใหม่ ๆ อะไรนะครับ แต่มันคือกรอบความคิดที่เป็นระบบมากๆ หรือถ้าจะให้เรียกเท่ๆ ก็คือ ศาสตร์แห่งการออกแบบภายใน ที่จะช่วยให้เราสร้างรากฐานที่แข็งแรงมากๆ จากข้างในตัวเราเองนี่แหละครับ ภาพนี้จะช่วยให้เราเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับว่า Vibe Mastery เนี่ยมันไม่ใช่แค่การบอกให้ตัวเองคิดบวกไปวันๆ หรือว่าการนั่งรอพลังงานลึกลับจากที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ แต่มันคือกระบวนการที่จับต้องได้จริง เป็นการลงมือสร้างความแข็งแกร่งจากข้างในอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเลย พลังงานข้างในของเราเนี่ยนะครับมันไม่ได้มาจากแค่ความคิดอย่างเดียว แต่มันเป็นระบบที่เชื่อมโยงกันหมดเลย เริ่มจากความคิดก็คือเสียงในหัวที่คอยเล่าเรื่องต่างๆ ให้เราฟังตลอดเวลา ต่อมาคืออารมณ์ ซึ่งจริงๆ แล้วมันเป็นเหมือนเข็มทิศคอยนำทางเรานะครับ ไม่ใช่ศัตรูเลย แล้วก็ความเชื่อที่ฝังรากลึกอยู่ข้างในว่าเราเชื่อว่าเราทำอะไรได้หรือไม่ได้บ้าง รวมไปถึงความสัมพันธ์หรือพลังงานที่เราได้รับจากคนรอบตัว และสุดท้ายที่สำคัญสุดๆ เลยก็คือรากฐานอย่างระบบชีวิตของเราเอง ไม่ว่าจะเป็นการกิน การนอน การออกกำลังกาย ทั้งหมดนี้แหละครับที่รวมกันเป็น vibes ของเรา แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมบางทีเราก็มีความตั้งใจที่ดีมากๆเลยนะ แต่ชีวิตกลับรู้สึกเหมือนมันวนอยู่ที่เดิม ไปไหนไม่ได้สักที ปรากฏการณ์แบบนี้เนี่ยมันมีคำอธิบายที่น่าสนใจมากๆเลยครับ นึกภาพตามนะครับ มันเหมือนภูเขาน้ำแข็งเลย หลายครั้งที่เราพยายามจะเปลี่ยนแค่พฤติกรรมภายนอกที่เรามองเห็น เช่น ตั้งเป้าหมายใหม่ พยายามดูแลตัวเองให้ดีขึ้น แต่มันกลับไม่ค่อย work เพราะว่าเรายังไม่ได้จัดการกับรากฐานก้อนใหญ่ที่มันซ่อนอยู่ใต้น้ำ นั่นก็คือพวกความเชื่อเก่าๆ หรืออารมณ์ที่ยังไม่เคยได้รับการดูแลนั่นเองครับ ภาวะแบบนี้เนี่ยเขามีชื่อเรียกเท่ๆด้วยนะครับว่า ความขัดแย้งภายในหรือ internal friction มันคือโมเมนต์ที่เป้าหมายใหม่ที่เราตั้งไว้เนี่ยดันไปชนเข้ากับกำแพงความเชื่อเดิมๆที่คอยกระซิบข้างหูเราว่า เราทำไม่ได้หรอกน่า มันเหมือนเราพยายามเหยียบคันเร่งให้มิดเลยนะ แต่ลืมไปว่ายังดึงเบรกมือค้างไว้อยู่เลย การเข้าใจและยอมรับว่าสิ่งนี้มันมีอยู่จริงเนี่ยคือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดเลยครับ ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง โอเค พอเราเข้าใจปัญหาแล้วก็ถึงเวลามาดูทางออกกันบ้างดีกว่าครับ เราจะมาดูกันที่ ห้า ขั้นตอนที่เป็นรูปธรรมมาก ๆ ในการสร้างพลังภายใน ให้มันแข็งแกร่งแล้วก็ยั่งยืน และนี่ก็คือพิมพ์เขียว ห้า ขั้นตอนที่ทำได้จริงครับ หนึ่ง คือการตระหนักรู้ ลองเช็คอินกับตัวเองจริง ๆ จัง ๆ เลยว่าตอนนี้เรารู้สึกยังไงกันแน่ สอง. การสร้างขอบเขต คือเรียนรู้ที่จะปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ใช่ เพื่อปกป้องพลังงานของเราเอาไว้ สาม. ความชัดเจนทางอารมณ์ คือการรับฟังเสียงของความรู้สึกตัวเอง โดยที่ไม่ไปตัดสินมัน สี่. การเยียวยาภายใน เพื่อปลดปล่อยเรื่องราวในอดีตไม่ให้มันมาฉุดรั้งปัจจุบันของเรา และสุดท้ายที่สำคัญมากๆ คือ การปรับระบบชีวิตของเรา ทั้งการนอนอาหารแล้วก็การเคลื่อนไหวร่างกายครับ และถ้าเราทำตามขั้นตอนพวกนี้ได้ล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นยังไง บอกได้เลยครับว่ามันไม่ใช่แค่ความรู้สึกดีแบบชั่วครั้งชั่วคราวนะ แต่มันคือการยกระดับคุณภาพชีวิตของเราไปอีกขั้นเลย ประโยคนี้มันลึกซึ้งมาก ๆ เลยนะครับ คือเป้าหมายที่แท้จริงเนี่ยไม่ใช่การไปนั่งรอให้ปัญหาภายนอกมันหายไป แต่คือการสร้างความแข็งแกร่งจากข้างในตัวเรานี่แหละ เพื่อที่เราจะสามารถยืนหยัดรับมือกับทุกสถานการณ์ที่เข้ามาได้อย่างมั่นคงจริง ๆ การใช้ชีวิตที่สอดคล้องหรืออะไรเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกประมาณนี้เลยครับ คือเราจะเริ่มดึงดูดโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิตโดยที่ไม่ต้องพยายามจนเหนื่อย เราจะเริ่มเลือกคบคนและอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมเราจริง ๆ การรักตัวเองมันจะกลายเป็นเรื่องธรรมชาติมาก ไม่ต้องฝืนเลย และชีวิตโดยรวมจะรู้สึกเหมือนเรากำลังล่องเรือไปตามกระแสน้ำที่มันไหลลื่น มากกว่าการที่ต้องพายเรือทวนน้ำอยู่ตลอดเวลา มุมมองแบบเนี้ยมันทำให้การเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ มันไม่ใช่การปฏิวัติตัวเองแบบหน้ามือเป็นหลังมือในวันเดียว แต่การปรับเปลี่ยนเล็กๆ น้อยๆ แค่วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ทำอย่างสม่ำเสมอ จนในที่สุดเรากลายเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเองได้อย่างเป็นธรรมชาติมากๆ สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนทุกคนลองกลับไปคิดดูนะครับว่า อะไรคือการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่เราสามารถเริ่มทำได้เลยตั้งแต่วันนี้ เพื่อปรับพลังงานภายในของเราให้มันดีขึ้น ไม่ว่าคำตอบที่ได้จะเป็นอะไรก็ตาม ขอให้รู้ไว้นะครับว่านั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นที่ทรงพลังที่สุดแล้วครับ